สบายดีพี่น้อง
กูซิน
กูซินพี่น้องกับแม่ครัวมื้อนี้แม่มันนี่
กูซิน
เบิดมื้อ กูซิน
สบายดีพี่น้อง ลาออกจากวงการเลยแหละ
บ่ได้มีค่าแรงหยังเลย พี่น้องเอ้ย
ลาออกจากวงการก่อนเด้อ
แม่มันนี่ซิล่าแหละ นางบอกว่ากูซินซื่อ เอามาถั่วมาล่างเฮ้ยคนละกินแก้มแม่น้อยหนึ่งอย่ายาวลายในเปลือง ลาบขมต้มแซ่บแม่ไม่นี่แต่งครัวให้เด็กๆกินจ้า สองผ้าเขาสั่น
นี่แล้วสั่งสิกินสองรอบผู้แรกมันก็เล็กน้อยกัน
เด็กๆเขาก็จะกิน
เดี๋ยวว่าใจยาวเดียว
ใช่ เออ ลาบขมต้มแซ่บลุงเทนครับ เดี๋ยวย่างลุง มาบ่ต้องใส่เสื้อผ้านะ
แต่กินอาหารดีใช่ไหม
ลาลาคุณป้า
กูซินซิมไปซิมาเจ็บหัวน่ะ
อันไขมันขึ้น คุณป้าจ๋าได้ดู คุณป้าได้ดูคลิปหนูไหม แม่มันนี่เป็นอันแม่ครัวเด้อมันนี่นะให้ ทีมงานอาลาคุณป้ากินเนี่ยอย่าลืมแม่มันนี่นำเด้อคุณป้า แม่มันนี่
รอบเที่ยง
ต้มเอาไหม
บ่มีรอบเที่ยงแม่มันนี่รอบเที่ยงหอดบ่าหอดแรง
จิบขาวลงไปโจ๊กเด้อเด้อ จิบขาวไปลูก ห้องลุงมาอยู่ประตู ไอ้แก้มเรียกมา
นางกินอยู่หลุมบ่ได้ในนี่ใส่ มาวันนางกินอยู่นอกค่ะมาซองสาร
เออ
ต่อกันเนาะ
พอแล้วก็พอแล้วยังห่างเบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำลายมันแตกจวกเดียวนี่นะสมัยมากนะลูก
ล็อกเรื่องตัวหลังคืองานกันช่าง
พักเพลงเอาไหมเพลง
เด็กน้อยเนี่ย
ล้างแล้ว
บอกให้ล็อกประตูอย่าเปิดทางหลังบ้าน มีคนอยู่
อ๋อยังบ่ให้เปิดบ่ให้เปิดแรงงูนะ น้องกร ไปดิป้าดุน สบายดีพี่น้องบอกอะไรยายห่าง
นี่นะกินข้าวลูก มากินข้าวมา เออบอกกินซีนโอ้ยมันไก่โคตรไปเนี่ย
เบิ่งเมนูก่อนนะ บ่แม่นหมูกระทะได้ ตั้งกล้องไกลๆไม่ไหวนะ ลาบขมต้มแซ่บ นัวค่ะ
ลาบมีบริมีขัวเลยบอก
เอา นี่ครัวครัว
เอ้ยเฮ็ดอ้ายเฮ็ดอ้าย
ครัวลาบ อันนี้ครัวลาบเอา
อ่ะปอติน
จีนจับเป็นหาจี ตอนดับเป็นหาจี
กินแล้วเก็บขา
หาสิ
ครัวแล้วบัดนี้
อู้โทรศัพท์กูป้าถูกกับสิมัวบินอีก
กินแล้วเก็บขาไม่ครัวได้บัด
บ่ทันละเก็บทำไมครัว
ขา กินได้บัด
อย่ามาย่างนะโทรศัพท์กูสิบินเลยนะเมื่อกี้ก็เตะกับสิมัวงานนั่นแหละง่ายท้องเลย มาลุงเท็น
ข้าวกันเลยจ้า
อ่ะกินกินพอยมัน
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าว
อะไรแม่ชิ้นน่ะกระป๋องหนึ่งน่ะเบียร์น่ะ
ไม่เนาะ
พาไปหาหน่อไม้
มันเพลงโผล่ดี
น้องมาไหวเนาะ
นี่
มาลุงเข้ามา
เอ้ยกินยังบ่นี่ เดี๋ยว แห้ง
เอ้ยมาลูกมาเข้า
เข้ามาลงเข้ามาลงมา
ข้างนอกนี่ก็ได้นี่
นี่ไงนี่นั่งกระเป๋าเนี่ย
ครับ
มากระเป๋าได้มั้ย
ผม หลังจากนั้น
มาสวัสดีครับ
เอาอะไรเต็มประตูเลย
เอาไว้ตั้มไว้ตอก หน่วยมันในร่วมญาติได้พี่น้องเด้อ
ที่น่าร้อยเบิดในคาบเดียว
สินหาลอยบ่พอเกลือบ่พอแจ่ว
อย่ามาไอ้แก้ม
อย่านั่งเอา
ไอ้แก้มอย่ามาพี่ลูก
ข้างข้างเข้าเอออย่านั่ง
จับท้องอะไรจับท้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาเด้อจ้า
มาไอ้เทมมามามา
ข้าวกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้มันจะสลัวเนาะ พอดีแช่
น่าเปิดดอกนี่นะ
ก็มืดแทบบ่เห็นซ้
อ้อนเปิดอ้อน
มาหน่อยแม่ นี่มะขาวทั้งพี่
นี่มาข่าว
ยำมา
เนื้อต้มนี่เนื้อต้ม
ใช้ละลังนี่ค่ะ
ลาบ
ลาบลาบสุก
คั่วแล้ว
มา
ำล่างมาแม่ล่าง
มาอ้วนมุกโผล่มาตอนใดวะ มาแม่
ลูกเขานี่เที่ยงเข้าไป
อ้าว ลังบ่ปานได้คันกินข้าวนะ มากินมาม่า
เมียก็จะแม่นานลงมาปะนั้นโทรมาบอกเพื่อนไปเซเว่นเด้ ไปเซเว่นเด้อ โอ้ย
บัวเจียวมึงก็ไปทำบัวซีมึงอีหน่อย
จับมาเลย
แล้วอุกเลยค่ะ
เออนี่จับมานี่ให้ลูกเอาชึงนี้ลูกเอาชึงดาด
มือนี่ขออนุญาตให้
แล้ว
มันกระจับ
ให้เคยอยากนอนตื่น พวกตื่นแต่เช้าทุกมื้อเลย
ขอตื่นสายสักวันบ่
ขอตื่นสายทุกวัน
โอ้ยสองพา ถ้าบ่เห็นสองพาก็สิได้รอคิวกัน
ลาบขมต้มแซ่บ
เรียนรอฟิว
น้ำกินไป แต่ก่อนตอนนั้นน้อยนะยายปิ้งให้หนูกินในสิ้นหลอดเห็นบ่ลูก
เดี๋ยวจำได้เปล่าแซ่บนะ เป็นชิ้นหลอดนะ
นี่ต้มอันนี้สุกแล้ว
แม่เอาไห้มันทอด
หนูชอบกินนะ ไอ้น้ำโมจำอะไรไม่ได้แล้ว
กินรอด
กินอะไร
นี่ก็ได้
ตอนนั้นยังผมสั้นยังหัวโล้นอยู่
แซ่บเลยตัวนี้
ถามว่า
ตอนนั้นเองยังเป็นผู้ชาย
เรารู้ได้ไงว่าผมสั้นหัว
เรามีรูปผมสั้นหัว เรามีรูปให้หนูดูอยู่นะ
ยัน
ไม่ดูดีกว่า
น้องมินด้วย
ที่ผมสั้นเนาะเหมือนกันผมตั้งนะไหมนะ
ไอ้บ่าวโทรศัพท์ไอ้บ่าวยังมีรูปอยู่นะ
ผมตั้งนะไหมเนี่ย
นี่บอกจะให้ดู
ถ้าไม่เชื่อ
รับไม่ได้เลย
จำไม่ได้
สลับมาได้
ตอนนั้นยังเป็นผู้ชายอยู่ตอนนั้น
สวัสดีพี่น้องมาเด้อจ้า
ตอนผมสั้นน่ะ น้องมินก็เหมือนกันสองคนน่ะ
อันนี้ดาดไอ้อันนี้ต้มแซ่บอันนี้ลาบซุก อันนี้ลาบดิบ
ไม่น่า
รูปลาย
ไอเทนคือปกเขาเลยเจ้าตู้ทางเทนน้อยหนึ่งที กัดกัน
บอกว่าบอกคัดแล้ว แซ่บเลย
นั่งบกคักนะ
รูปมันลายโพด
ไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้ ใบหูเสือ
ใบหูเสือ
กินกับซีน
นายกินบ่เป็นคุณอาเอ๋ย
แซ่บได้กินกับซีน
ยังอยู่
มันกี่รอ
โอ้ยสิเห็นมาหูบนี่
ที่รอใหญ่
จีรอไงนึกว่าจีรอบินมา
กี่หล่อไม่มี
เห็นตะคุบมือเหรอ
จำปวน จีรอจำปวน
แก้มด่างขึ้นหน่อยเนาะ
น้องมินเท่ากับน้องมังกรนี่แหละหนูสูงกว่านี้หน่อยนึง
เป็นยัง
เงินมากินต้มด้วยด้วย กำขมอ่ะ
ก้อยเนื้อสดๆเลย
ต้มคมมัน
ไม่น่าจะเจอนะ
เพราะว่าลูกมันเยอะเกิน
ก็ดีใจ
ขอหมุนหน่อย
คมมันไหนบ้าป่ะ
ไปดื้อที่ละ
นี่แบบนี้สุกแล้ว
เรียกมาขอ
ฮะฮะฮะ
โอ้ย น้อย
มือตกลงไปไหนดู ไปหน้าแม่มันนี่บอก
ไปไหนล่ะ
ก่อเหตุ
มัวแต่เลือกดูรูปเอ็ดทิ้งหมด
มันลายเกิน
หรือว่าหลังวันศิลก็ได้
นะมือ
พอดี ตอนนี้หาเงินก่อนเนี่ย น้องประดำ
วันนี้เขาเก็บป่ะ
ครับ
มาอยู่บนเบาสะบัดนะ
ยากมันนี่
เขาแล้วลายตีเขาเอาเสียงคน
เอาอะไรวะ
เหาะแซมนะ
ทางโหด
ไม่หาดีกว่า หิว
ไอ้ปอดก็มาเลยมึง หาบ่เจอจำบ่
อย่าหาเลยเดี๋ยวกับข้าวหมดก่อน
เห็นต้องเห็นแน่นอน
ผักด้วยนะ
ยังอยู่เลยละอันมัน
กินผักด้วยนะพี่น้ำกินผักนะเนี่ย
ใช่
น้ำคนเก่งนะ
ได้หวานๆเนี่ยครับ
น้องมินไม่ค่อยเก่งเลย
นั่งมากินมาก่อน
ได้ถั่วเลย
แซ่บ ผักอี
วัน
ฉลองกันหน้าน้องก้อนเลย
น้องแกนแมว มา มากิน มา
ลุงมายังทำ
น้ำในนี้มันเดี๋ยวต้องเปิด
ไม่เห็น
นี่ลุงเนื้อนี่ก็ได้นี่นี่อันนี้ นี่เนื้อหมูนั่นแหละ
ไม่เห็นรูปเห็นแต่รูปนี้
น่า
นั่นไง
ไม่เกี่ยว
อันนี้ก็กำลังผมบ๊อบอยู่เลยนะใครน่ะ
นั่นไง
พี่เทนกับใคร เห็นน้องมินไหมน่ะ
น้องมินยังหัวโล้นอยู่เลย
ใช่ไหมใช่หนูเปล่า
ผมเห็นทัน
ไม่ใช่ได้ไง
งั้นเบิ่งดูนี่จะฟ้องมันนี่
บะมี่
บ่มีแล้วตัวพันเกิด
บะมี่
นาย
มันน้อย
บะมี่แม่
ไผ
น้อยบ่มีพะ
อาเจน
กับไผ
มาเกลือเฮ้ย
ไผอีก
เอ้ย มั่ว
ห้ามบอกคนไหนห้ามไปมึงใกล้ๆน้ำลุงไป
โอ้ย
มั่วซะแล้วเอง
น้องลูกน้องลูก
ไม่ใช่ให้ลูก
กินมัมลูก
ได้
ไหนเบิ่งเลยลูก
นี่ภายใน
อาเจน
กระพายลูก
อาเจนอาเจน
กระพายแน่
ชื่อแดงเช่นบอกเขาเอ่ยผัดผมยาวเลย ตอนยังน้อยผมมีผม
จำได้จำได้เพียงคนเดียว
ของเอื้อยของเอื้อย
โอ้ยนี่
มึงอยากจะขอมึงมาเมามาห้ามมาตีนตีนน่ะ
อืม
ไม่อร่อยเลย นี่คือไข่ต้ม มันต้ม
รูปที่พ่ออุ้มมันอยู่ในห่มม่วงอะนะ
อร่อยนะน้องน้
หนามเนาะ มาจะ7 เดือน
มันอยู่นี่แหละ มันหาบ่เห็น
7 เดือนมา
คิดว่าอร่อย
รายการโปรด
อร่อยกัน
แต่กระโปรงแดงเลยสมเขียว
นะไม่ติดมัน
มาอ่านเขา
ไม่ได้บักเก้นใส่เสียกันนาวไหมินตอนนั้นนะ
ำหาจะเคี้ยวนะ
เออได้นี่
เอออีกเลย
นี่ไงมันละ
ตาอุ้มน่ะ หัวโล้นใครน่ะ
เก้น
แต่ตอนนั้นอาจจะเริ่มจ่อยแล้วเริ่มสูงมาเนี่ย
ครับ
กำลังน้ำ
อันนี้แหละ
กำลังหัวโล้นน่ะ
มันก็เฮียนว่าเล่น2 ปีปลายบ่
ไม่ใช่ทางไงดู
3 ปีได้ตอน
นั่นแหละตาอุ้มหนูอยู่นี่
นี่งานสูงตอนหนู7 เดือน
ไม่ไหว
เพียงหมอเห็ดอัน
ต้นมะม่วงอะหน้าบ้าน
เพียง หมอเห็ดนอกปากคาบดินนะตีนมึงถีมัน
ไป
ปากเพียงเห็ดนอกปากคาบดินมาตีนตีน เห็ดกันนอกไง
หาวันที่
มัวน้ำปลาขับดิน
ไม่เห็นไฟปลาขับดิน
อุ้ยหากระจิบโซ่
อันนี้ก็นั้นเอาไปได้หรอ นี่ยายอุ้มมา น่าไหนหัวโลนวะกับพี่เทนใช่ไหมน่ะ น่ะ
หัวโล้นโมโกกเลย
ตัวเขียว
แต่ก่อนผมมันจ่องมาอย่าง
สิมา18โอ้ยเอ้ย
มันใหญ่ไม่ไหวได้กี่ดื้อตอนนี้
ดื้อไหม ดื้อหัวน้องมังกร
ส่งตัวละ5 บาทนี่มันใส่ในหน้ามัน แต่ก่อนตัวละ5 บาท
ตัวยืดยังไงมันน่ะ ตัวยืดเป็นรูตัวละ5 บาทนะ
เฮ้ย
ตัวเล็กน้อย
ไปใช้
ยายอุ้ม
อิ่มละ
อิ่มไว้นะเว้ย
อัดสอนที่ประตูประตูเรื่องนึง
พี่เห็น
โอเค
นี่
ตอนนี้น้องน้ำอยู่ น้องน้ำอยู่ในท้องแม่หรือเปล่า
9 บาท 10,000เลยเนาะ
เนี่ยสบาย
สี่
10,000
ผมด้วยลูก
ที่พันน่ะเอ็มร้อยดิ
9 บาท 10,000
อันนี้เป็นขม
มึงไปถือได้เลยเนี่ย
10 บาทไม่ 6,000
นี่กิน
เนาะเมื่อเกี่ยวขาวแล้วนะเฮ้ยมืออื่น
กินผักด้วย กินผักมันจะได้หวานแต่มันก็หวานนะ มันเป็นเนื้อมัน
นางงามหีเขียว
เจ็ด
นั่งข้างหลังก็คนใครมันนี่
นี่หัวโล้นบ่
นี่หัวโล้นไม่ใช่หัวโล้น
ผมสั้นหรือตัวนั้นน่ะน้อย
เรียกว่าอะไรนะ หัวล้าน
หัวโล้น
มาในวายพระน้ำไม่ใหญ่
บ้ากินได้
มีจอก
ไปไปมาไปขึ้นลังเราอีก
อ้าว
หีลางไม่ใหญ่
มันมีเที่ยว
เที่ยว
ผมได้เยอะขนาดนี้นะ
พอดีบอกว่าเอาคนไปที่ คนมาไม่กินเลยนี่ที่ขาวน่ะ
บอก
ไม่ไม่มันบ่อิ่มมันบ่กิน
หน้ามันเป็นกระเพงตอนนี้หน่อย
มันเป็นกระโต มามันจ่อย สูงนี้เคี้ยวน้ำปลาแดงแต่น้อยๆไปได้
อืม
ความเคี้ยว
มอน่ะไม่แรงเนาะเงี้ยเงี้ยอย่างนี้เลยเนาะ
ตอนนี้เราเรียกมันยังเป็นเด็กน้อยอ่ะ เที่ยวน้ำมันนะห่อผ้าเสื้อเขียวกำลังน่ารักไม่น้ำอ่ะ อาเทียนกำลังล้างจาน อย่ามาดื้อ
เทนตัวผอมๆสูงๆตอนนี้อะ
ตุ้ย
หมูอ้วนนะตอนนี้นะเป็นหมูอ้วนนะ
ตัดผมซ้ำมืออย่างแรกเทียนเนาะเคยไปจ้างเขาลบตัดเอง
ตัดเอาเองเลย กายตัดมีคนละข้างมีแขนในขาตัด
อาบน้ำแล้วก็ตัด
ตัดเรียบร้อย
ครับ เรื่องนี้ที่แบบ จะไงให้อ้วนวะ
แม่นเป็นหมูอ้วนแล้วตอนนี้
ไปไปนั่งกระท่อมกระติกกระนั่ง
ไปแล้วลูกเอาอะไร
มันยังไม่
ผมให้กินน้ำเลย อยากกินน้ำเย็นอ๋อเลยนะ
มาเพาะเขาอีก
ที่เขาน้ำมันปนเขาเนาะ แล้วแต่บอกว่าเขานี่
วันนี้ยังไม่ได้กี่คำเลยวันนี้
นี่นอนพี่บอล
แม่ขนาดเรามาถ้าบอกมากินลาบนี่
มาเขาเฮียน
บรรยากาศอบอุ่นพี่น้องเอ้ยเห็นชูหน้าชูตา เอ้ยน้องลูกหลาน กินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ค่ะแต่ละบาเราเพื่อนมันอยู่ไกล
โดย
พี่น้องมาหอนี่ก็สิได้จบคลิป ขอบคุณหลายๆจ้า